ครับก็สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ถนนพิบูลสงครามนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะ ทางด้านซ้ายนี่จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ หลังจากส่งงานเสร็จนะ ก็มาดูบรรยากาศถนนในจังหวัดนนทบุรีกันต่อนะครับ ก็ขับแก๊ปนะครับ จบไปแล้วงานแรกนะ ห้าร้อยเก้าบาทนะครับ ก็ วิ่งหางานต่อนะครับใน อันนี้เป็น แยกพระรามห้านะครับ ถนนพิบูลสงคราม จังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นจังหวัดที่ติดกับกรุงเทพมหานครนะ ไม่ค่อยได้มาทางนี้สักเท่าไหร่นะครับขับแก๊ปนี่ มันแล้วแต่จังหวะงานนะ วันนี้ได้วิ่งมา ส่งงานแถวนี้ก็ ขับกันต่อนะครับ สมัยก่อนนี่มาบ่อยนะมาเส้นนี้นะครับเพราะว่า ขับรถวิ่งงานส่งของนะครับ จะมาส่งแถวนี้ประจำเลยนะ ซอยเลวดีนะ ที่ที่มาประจำนะครับ อันนี้ตรงไปนี่น่าจะเป็นท่าน้ำนนท์นะครับ ก็เป็นตัวเมืองนนทบุรีนะครับ เนี่ยท่าน้ำนนทบุรีอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อ๋อตัวเมืองตลาดท่าน้ำนนท์นะแถวนี้นะ ของขายเยอะอยู่นะครับ ท่าน้ำนนท์เลี้ยวซ้ายแครายเตาปูนเลี้ยวขวานะครับ โอ้ ฝั่งซ้ายนี่เป็นตลาดหมดเลยนะ ซ้ายขวานี่ก็เป็น จะไปทางไหนดี เดี๋ยวเราไปทางซ้ายดีกว่านะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เป็นยังไงทางซ้าย จังหวัดนนทบุรีนะไปทางซ้าย โอ้ แถวนี้นี่ไม่เคยมาเลยนะครับนี่ พี่น้องท่านใดเคยทำงานหรือว่าทำงานอยู่แถวนี้นะครับ ก็ ทักทายกันได้นะครับคอมเมนต์ทักทายกันได้นะ จังหวัดนนทบุรีนะ มีรถเมล์นะครับรถเมล์แดงนะครับ สายสามสิบสอง วงเล็บสองขีดห้านะ โอ้ตลาดใหญ่นะครับข้างในเนี่ยด้านซ้ายเนี่ย นี่ครับ มีสามล้อถีบเหมือนกันนะ สามล้อ ปั่นนะ รถเมล์สองศูนย์สาม เอ่อรถเมล์สายเก้าเจ็ดนะครับ ท่าน้ำนนท์น่าจะไปทางนี้นะครับด้านหน้านู้นน่ะท่าน้ำนนท์นะ มันจะเป็นทางตันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไม่เคยมานะ เส้นนี้นะครับ ก็ดูบรรยากาศไปด้วยกันนะครับจังหวัดนนทบุรี เนี่ย ถ้าตรงไปก็จะเป็นท่าน้ำนนท์ก็จะเป็นวงเวียนนะครับ เลี้ยวขวาไปไหน แล้วเราเราไปกลับรถออกมาดีกว่า เนี่ยเลี้ยวขวามันก็จะเป็นถนนที่ ที่จะไปออก รัตนาธิเบศร์นะ คิดว่านะครับ หอนาฬิกานะครับนี่ โอ้โหมีน้ำทะเล หนุนเลยนะเนี่ยมีกระสอบทรายวางนะครับ ท่าน้ำนนท์นะครับนี่ครั้งแรกที่ได้มาเห็นเคยได้ยินแต่ชื่อ <laughs> เพราะว่าเราไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวนี่เขาอาจจะชอบมานะนี่ศูนย์ป้องกันภัยน้ำท่วม โอ้นี่เป็นบ้านแบบเก่าเลยนะเนี่ยเป็นน่าจะเป็นสถานที่ราชการเก่าๆนะ เลี้ยวซ้ายนะครับ อาหารซีฟู้ดนนตำแหลกนะครับ สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีนะครับอยู่ซ้ายมือ พิสูจน์หลักฐานนนทบุรี อันนี้มันถนนอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวถ้าเจอทางตันเราก็ออกมานะครับ น่าจะเป็นแถวนี้ก็จะเป็นนี่เรือนจำนะครับ เรือนจำบางขวาง อยู่ขวามือนะครับ อ๋อด้านขวานี่เป็นเรือนจำนะครับ นนทบุรีบางขวางนนทบุรีเนี่ยมีหอคอย ยืนเฝ้ายามด้วยนะครับ มีลวดไฟฟ้าลวดหนาม ตะแกรงเหล็ก สำนักงานแถวนี้ก็เป็นแถวศูนย์รวมศูนย์ราชการนะนี่สำนักงานสัมปสามิต กรมราชทัณฑ์นะ นี่ครับตรงไปก็ไปออกรัตนาธิเบศร์นะ ถนนราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์นะครับ มีเซเว่นด้วยเนี่ย เลนขวานี่ขึ้นสะพานนะครับ ไปราชพฤกษ์ เลนซ้ายออกรัตนาธิเบศร์นะครับนี่ ออกซ้ายมาก่อนนะ สะพานพระนั่งเกล้า ออกซ้ายรัตนาธิเบศร์ สนามบินน้ำ ขวานะ อันนี้มันเปิดก็เปิดไฟฉุกเฉินไว้นะครับ ก็บรรยากาศในจังหวัดนนทบุรีนะครับสำหรับคลิปนี้ นำมาฝากกันนะครับ ถนนประชาราษฎร์พิบูลสงครามรัตนาธิเบศร์ ออกซ้ายนะนี่นี่นี่มาทางนี้ มาทางนี้มันก็จะเป็นถนนเลี่ยงเมืองนะเนี่ยถนนเลี่ยงเมืองนะสะพานนี้ เราออกซ้ายไปสนามบินน้ำไปรัตนาธิเบศร์นะครับ โอ้เส้นนี้นี่ทำมาซะงงเลย ซอยเลวดีก็จะอยู่ ข้างหน้านี้นะครับ ถนนนนทบุรีหนึ่ง ซอยเลวดีอยู่ซ้ายมือนะครับ ก็เงียบเหงาเหมือนกันนะครับวันนี้วันหวยออกด้วยนะครับ สิบหกตุลานะครับ ส่วนมากวัน หวยออกนี่จะเงียบนะครับ ออกซ้ายนะครับบางบัวทองแครายตรงไปก็ขึ้นสะพานสนามบินน้ำ ถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีนะ อันนี้เป็นสี่แยกนะครับรัตนาธิเบศร์ ออกซ้าย เข้ารัตนาธิเบศร์ ไปทางบางใหญ่นะครับนี่ ก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงเหมือนกันนะครับ บางใหญ่เตาปูนนะครับ ถนนรัตนาธิเบศร์ นานๆจะได้มาแถวนี้สักครั้งหนึ่งนะครับ มีพี่น้องอยากให้มา รีวิวแถวนี้อยู่นะครับบางใหญ่ รัตนาธิเบศร์นะครับไซม้าอย่างนี้นะ ไซม้าสิบสามอย่างนี้นะเขาขอตลอดเลย <laughs> บางใหญ่บางบัวทองตรงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นสะพานพระนั่งเกล้านะครับ สะพานตัวเดิมนะ เนี่ยที่รถวิ่งอยู่เลนขวาเนี่ยเป็นสะพานตัวใหม่นะครับสะพานพระนั่งเกล้า ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงนะครับ นี่เลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็เข้าถนนนนทบุรีหนึ่ง ฝั่งซ้ายจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ สถานี สะพานพระนั่งเกล้านะ อันนี้เป็นสะพานตัวเดิมนะครับ สะพานพระนั่งเกล้า พระนั่งเกล้านี่น่าจะเป็นรัชกาลที่สี่นะครับ นี่สะพานตัวใหม่นี่ใหญ่ๆนี่อยู่ขวามือนะ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็มาทางฝั่ง ไซม้านะครับ ไซม้าเหนือนะ โอ้รถไฟฟ้าสายสีม่วงวิ่งอยู่ด้านบนนะ เทศบาลเมืองไซม้านะครับ ตอนนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ไม่มีฝนเลย ถ้าจะมีก็คงจะเป็นช่วงบ่ายนะครับ ช่วงนี้ก็ น้ำเหนือนะครับ น้ำเหนือก็จะ ไหลลงมาทาง ใต้แล้วนะครับ มันก็จะเป็นประจำนะครับ ทุกปีก็ ทางภาคเหนือฝนตกหนัก น้ำท่วม น้ำป่าไหลหลากนะครับ สุดท้ายก็ต้องลงมา ภาคกลางมาที่ภาค มาลงที่ทะเลนะ อันนี้เป็นสะพานข้ามแยกนะครับ แยกไซม้านะ ไม่ได้เข้าไปนะครับ สำหรับไซม้า ก็วิ่งผ่านเฉยๆนะ ถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ จะมีงานมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนี่ ก็ตรงไปก็บางใหญ่นะครับบางใหญ่กาญจนาภิเษกนะครับตรงไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ